แค่เรื่องงานวันนี้อย่างเดียว งานนี้อย่างเดียว งั้นเนาะเดี๋ยวให้พูดถึงงานวันนี้ก่อนเลยค่ะ
ครับผม
อ่ะเริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยเหรอครับ
เอาปอร์เช่กับลูก
ครับผมก็
ขอบคุณงานวันนี้ได้เจอแฟนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ
ดีใจมากเลยครับกับงานเปิดตัวนะครับ The Mall Lifestore บางแคครั้งนี้นะครับผม ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นในฐานะ เรียกว่าขึ้นโชว์คนเดียวแล้วก็ได้ขึ้นกับเนเน่ด้วยครับ
<laughs> ใช่เป็นเกียรติมากเป็นเกียรติมากจริงๆ
โอ้ ย
<laughs> ค่ะ
เนเน่ล่ะเห็นเชียร์เยอะมาก
อย่างเราได้โชว์ stage เดียวกัน
อะไรนะครับ
ค่ะ
โชว์ stage เดียวกันเป็นยังไงบ้างคะครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกครับตื่นเต้นมากครับผม
ครั้งแรกครั้งแรก
เราซ้อมกันประมาณสามนาที
ใช่ใช่ก็ก็ดีใจเพราะว่าเออก็รู้จักพี่วุฒิมาด้วย แล้วก็เห็นน้องเห็นเด็กน้องน้องพี่วุฒิมาด้วย แล้วก็ได้มาร่วมงานกันแล้วน้องก็เก่งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
เอาเอา
ขออนุญาต
อวยกันไปอวยกันมา
อย่างโชว์เมื่อกี้หลายคนมองว่าเคมีไปด้วยกันได้
เหรอครับผม
เออเพราะว่าเราก็ enjoy กับพี่เขาได้เหมือนกัน
เคมีสาธารณะเวอร์
ครับ
ดูดูปอร์เช่ดูกังวลอยู่นะลูก
ผมเก่งวิทยาศาสตร์กับฟิสิกส์ครับผม
อะไรอะ
อ๋อไม่ได้เก่งเคมีเก่งวิทยาศาสตร์กับฟิสิกส์
ไม่ได้เก่งเคมี โอ
โอ้้จ้ะอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
เอาไปยังไงบ้างเนเน่ถ้าเขาเล่นมุกนี้มาเราจะตอบอะไร
หนูก็ไปไม่ถูกแต่แต่เจออย่างนี้บ่อย เจฟซาเตอร์ก็เป็นอะไรอย่างนี้แหละ
อ๋อเหรอพี่เจก็เป็น
เล่นมุกอะไรงง
อ๋อแสดงว่าเริ่มชินแล้วถ้าทำงานกับว่าชายอย่างนี้มัน
น่าจะอยู่กับคนประหลาดเยอะครับ อย่างเช่นผมเป็นต้นครับผม
ๆดีดี
แล้วแผนการทำงานของทั้งคู่ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะแผนการทำงานวางไว้ยังไงบ้าง
ก็กำลังกำลังเตรียมตัวอยู่ครับผม อยู่ในช่วง transition ครับกำลังเตรียมผลงานเตรียมอัลบั้มอะไรอย่างงี้ครับก็ติดตามนะครับผมเร็วๆนี้ครับ
เช่นกันของเนี่ยจะเป็นในเพลงซะส่วนใหญ่ค่ะ แล้วก็มีทำเพลงกับ Proxy ด้วยค่ะ กับเอ่อ Pepsi ซึ่งเดี๋ยวจะน่าจะออกประมาณเดือนสี่เดือนห้านี้ค่ะ แล้วก็มี เอ็ม วี ของตัวเองเพลงของตัวเองค่ะ ก็เจอพระเอก เอ็ม วี แล้ว
อ่ะอย่างนอกจากรายการที่ของเป็นที่พูดถึงใช่ไหมหลายคนก็พูดถึงว่าถ้าสั่งเค้กเราสั่งวันนี้ได้กินปีไหน
ตอนนี้ได้มิถุนา ตอนนี้ได้มิถุนาก็ก็คิวยาวแต่ว่าก็พยายามจะทำให้จัดการให้ได้มากที่สุดอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีเปิดแบบ pop up store ที่ที่ที่ห้างต่างๆด้วยอะไร
เนเน่คิดว่ามันจะเป็นไวรัลขนาดนั้นป่ะ
ไม่คิดเลยค่ะ ไม่คิดไม่คิด
มันมีกระแสฝั่งอินเตอร์ด้วยไหมขนมเรามันไปแบบฝั่งไปทางแฟนคลับจีนอะไรด้วยไหม
ไม่ค่อยได้เช็คแต่อยากจะให้เป็นอย่างนั้นใช่อยาก
จริงๆเหมือนแบบว่ามันเหมือนเป็นเราเราเป็นคนพาแบบขนมไทยเป็นแบบซอฟต์พาวเวอร์ไปสู่ต่างประเทศด้วยไหมความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่ยังไม่ขนาดนั้นแต่พยายามจะทำให้เป็นอย่างนั้นอยากให้คนต่างชาติได้มากินของอร่อยนะคะนี่ลองกินยัง
ทำเค้กเหรอครับผม
พี่ขายเค้ก
โคตรเท่เลยฮะ
อ้าว
ฝาก support ด้วยนะครับผม
ทุเรียน
อ๋อทุเรียนเหรอครับ
ทุเรียน
เหมือนตอนนู้นที่แบบว่าทุเรียนก็เป็นไวรัลไปใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่นำนำทุเรียนไทย
ทีนี้เหมือนแบบพาอาหารไทยขนมไทยไปสู่ไป นอกมากขึ้น
จะพยายามค่ะจริงๆคนต่างชาติก็ชอบผลไม้ไทยอยู่แล้วเนาะมันอร่อยมันอร่อยมะม่วงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มังคุดทุเรียนแก้วมังกรครับผม
เออนี่คือที่ชอบ
ชอบครับชอบ เดี๋ยวไว้สั่งนะครับผม
<laughs>
โอเคงั้นให้ฝากเดอะมอลล์หน่อยค่ะ
ได้ครับผมก็ฝาก
ได้
M Life Store นะครับ The Mall บางแคครั้งนี้ด้วยนะครับผมก็เปลี่ยนลุคใหม่โฉมใหม่นะครับให้มีความเรียกว่าทันสมัย modern กับธรรมชาติมากขึ้น
ใช่
ใครเข้ามาก็เรียกว่าจะได้เจอกันหลายๆอย่างทั้งร้านค้าร้านอาหารทุกอย่างครบนะครับแล้วก็ที่สำคัญ Pet Friendly นะครับผมใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมวก็สามารถพาเข้ามาได้นะครับ
ใช่ก็มาช้อปปิ้งกันเยอะๆนะคะแล้วก็พาครอบครัวมากับแฟนหรืออะไรใดๆน้องหมาน้องแมวมาได้เลยนะคะ
เสิร์ชเลยค่ะ เสิร์ชลูก ขอภาพนิ่งหน่อยนะแค่หนึ่งสองสาม โอเค
โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ